เอาสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็เฮาจะมาขุดเอาลูกหมาเนาะท่านผู้ชมเนาะพอหมานี่มันได้ลูกกับพี่ลึกกะลีได้ได้ลูกกับเพิ่นลักลี่มันได้ลูกอยู่แต่พุ่นขุดหูเขาบักเลิกอยู่ เขาไปแล้วนะไปไปได้ลูกอยู่ในพุ่นแหละ เบิ่งสิขุดเอาลูกมันเนาะก็บ่ฮู้ว่าจักโตได้ลูกมันนี่จักเป็นจักยัง หาก็สิขุดเบิ่งนี่เนาะ เบิ่งนี่
ผู้พูดกับประสบภัยแฮง
นี่ลูก นี่ลูกอีหมาตัวนี้แหละนี่ โอ้ได้อยู่เฮือนก็บ่ได้เลย มาได้อยู่บนอื่นพี่ไปหาเพื่อจะเห็นมัน พี่เห็นเห็นหูมันอยู่พี่เห็นมันเข่ามันออกพี่ นี่เบิ่งน้องชายนี่ขุดมันเบิ่งนี่ เป็นเยื่องมึงลูกหมานี่นี่นี่หมูมันไม่ใช่ได้จากโตเลยนี่เบิ่ง นี่ข้านเข้าไปแล้ว จากโตได้หาเนาะ เห็นปะ นี่ นี่ออกมาเลย ออกมาเลยดิมานี่
เอาลูกมาออกมาซะบ่
เออ นี่ จากโตน้องจากโตนะ เห็นบ่
แกพุ่งกันเลิกเลยพี่มึงดู
ปอ มันคือพิลึกแท้
ที่ข้าวคมหนึ่ง พอแล้วก็
ปอตัว
อยู่ในเลย
คิดว่านะฮันเดี๋ยวนี้ชื่อได้เขี้ยวอีกเนาะเฮ็ดคดๆอีกบาดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมานี่ พิลึกอีหลี
ตันนะ
มันก็สลาดแห้งเลยนะหมานี่มันบ่อยากให้ไผอั่น ฮู้ว่ามันมันได้ลูก บ่มันบ่อยากให้ไผกวนลูกมันนะ อ่า นี่หมาดำนี่ นี่ไม้ดำนี่แหละ เบิ่งนอกชายพุ่น เยื่องเข้าหาเพื่อสิเห็นหนูแม่นง่าย พุ่น ใช้เวลาพุ่น ส่วนดินออกมาซ้ำถ้ำ โอ้ มันเป็นหยังนั่นเนาะท่านผู้ชมเอ้ย ยันแต่ลูกมันตายนะเพราะว่า มันได้ลูกได้ทีหนึ่งหรือเฮ้ย
สอง
ช่องทิศเลย สิบสี่มื้อเลย มันยังบ่ฮู้ว่ามันได้ลูกจักโตจักตายจักยังนะเรียกขุดเบิ่ง กันเห็นก็สิเอามือไว้อยู่เฮือนพุ่นแหละ เฮ็ดบ่นอนน่ะมันอยู่เฮือนพุ่น มันเลี้ยงลูกอยู่เฮือนพุ่น อันนี้พัดไข่อยู่อันนี้ มันว่ายังเป็นแบบ เวลาฝนตกฝนหยังน้ำก็บ่ได้เข้าหูมันเนาะเพราะว่ามันมีแบบคันคูอัดปากมันนะมันก็สลาด หมานี่ มันก็เฮ็ดบอล บ่ให้น้ำเข้าได้ โอ้ เบิ่ง หารอลุ้นนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามันสิได้จักโตเนาะหมานี่เนาะ ว่า มันสิได้ลูกจักโตว่าสิว่า เออน้องชายข่อยนี่สิเฮ็ดหน้าที่สำเร็จอยู่บ่มื้อนี้ ว่าขุดหามาน้อยนี่นะ ว่าอีต้นมันจะเอามือเลี้ยงนี่ เอารอเบิ่งนำกันท่านผู้ชมไว้ หมา แม่มันก็โคตรหู้เลยนะหมาแม่หมาหมานี่นะ โคตรหู้เลยนี่ หางมันก็เป็นแบบหมามันเกิดมาแล้วหางมันกุดแต่มันหู้คว่ำ ได้ล่ะโอ้ยมึงมาอยู่ป่าอยู่นอนทุกที่ทุกแดนเป็นขี้เหือนมึงนี่ เมื่อหนาวมึงเนี่ยนอนนั่นนี่เนอะเมื่อนอนบ่นอนตุ่มบ่ห่ม มันเป็นขี้เหือน นี่ อีหลาอีเรือเนาะเพื่อสิเห็นมัน บ่แม่นของง่ายพุ่น เข้าถ้ำ เข้าออกเข้าออกอยู่ ทำอาสมัย เอ่อซื้อได้นี่
หนู
อืม สำคุดเอาหนูนี่ คันว่ามันคุดแบบว่า คันมันคุดแบบซื่อๆก็ก็สิเอาง่ายอยู่ท่านผู้ชมเลยแบบว่าม้านี่นะม้ามันขวัดไปแล้วมันเฮ็ดแบบ อันหม่งมันแบบซื่อๆเข้าไปเลยนะมันเอาง่ายอยู่ อันนี้คุดเข้าไปแล้วยังเฮ็ดโค้งอีกนี่ ก็คือสิยากนะเนาะท่านผู้ชม คือสิเอามันยากอยู่คำว่าฮู้มันโค้งนะ มันก็บ่คุดแบบเฮ็ดซื่อๆพอได้อยู่ก็บ่ได้ ยังเฮ็ดโค้งอยู่ อืม ขุดออกขุดเข่าอยู่เอา มารอลุ้นนำกันท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งว่าสิ เห็นหรือบ่เห็น เห็นหรือบ่เห็นลูกมันเนาะ ถ้าเบิ่งว่าสิมีจักโต ว่าสิเอาได้หรือบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งนำกันนี่แหละอืม พยายามเอาต้องใส่ความพยายามแน่ เอาบาดนี้เพิ่นก็จะเอาโคมได้บัดนี้ไฟสายเข้าไปเยื่อง เยื่องเบิ่งนี่ นี่
นี่มันก็ขุด
อืม อืม เยื่องแล้วขุดโอ้ ลูกมันก็ยังนี่เด้อเพิ่นก็จะเอามือเลี้ยงลูกมันนี่ ว่าอยู่เฮือนก็มักเลี้ยงหมา แน่ อืมอีต้นหมานี่นี่ อืม เพื่อสิได้บ่แม่นง่าย พุ่น พอเด้อ ขวดออกขวดออกเนาะ ขวดออกเนาะ บ่แห้งเว้ย อืมขวดเอา รอลุ้นนำกัน นะท่านผู้ชม มันก็เห็ดในหญ้าเจ้าของนะหมานี่ อยู่เฮือนก็สิบ่ได้ได้ลูกนะหาได้อยู่พี่ อืม เอารอรุ่นรอรุ่นเห็นบ่น้อง ฮะ เห็นเห็นวะฮะ เห็นวะ
เห็นแต่ช่องโต
บ่เห็นแต่ช่องโต
เห็นแต่ช่องโต
เห็นแต่ช่องโต
เออสิขุดเอาเองนี่
เออญาติมีแต่ช่องโตแล้ว
เบิ่งก่อนขุดให้งูโป่งก่อนขุดเข้ายังบ่ได้
เออ
ที่เคบอิดดำๆมันอยู่นะ
น่า
ตัวดำหมด ห่างกับกุดคือดำหมด
เออ น่าโอ้พูดนะมันทางกุดคือแม่นะ
รู้จักไหมคอยก็บ่เห็นเนาะหัวงอไป
เอ อ
ดำ อย่าไปดำ
อืม
นะ
อืม อืมเข้าไปอีก ไหนหายใจก็ได้อยู่ว่ามีอากาศอยู่ว่าน้อง
นี่อยู่
เออมันมันหูตันเนาะอากาศมันก็ล่วงอยู่เด้ เนาะมันมันมันได้ลึกพอไปลึกเนาะมันก็ ระวังซับลูกมันนะฮะ เออ เออ อืม
เหมือนหูฟ้าเลย
โอ้ยเอารอลุ้นกันนะผู้ชม รอลุ้นกันเนาะ
จะพอเป็นกวนตาบ่
มา อืม ว่ามันจะเป็น มันจะมีจักโตเนาะ รอลุ้นกัน
หูซบ
อืม
หู <laughs> หูหน่วยกู้ภัยเกี่ยวกับมา
อืม เอารอลุ้นกันเราทำชมอืม อืม รอลุ้นกันเฮาสิได้ ว่าสิลูกมันจักโตเนาะ เอา หนึ่ง อ๋อ โอ้ เพื่อสิได้ก็ไม่ง่ายใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน เพื่อที่เอาลูกมันได้ เนี่ยมัน มันมาได้อยู่บนยากเนาะต้องได้ ขุดได้หามัน เพื่อจะมันตาย ไว้ยันมันมีแนว คบแนวตอดมันลูกมันตาย ก็ต้องได้เอามันให้ได้ หืมคือได้ยินเสียงมันวะ
เออเสียงมันอยู่นี่
อืม
สิเคลียร์เอาสิเนาะ
อืม อืมน้องชายคอยเห็ดแล้วมา แน่เห็นบ่ เอามือจับมาได้บ่ โอ้ มันสิบืนเอาให้ได้อันนี้รอนี่นี่ อะไรก็ต้องเอาให้ได้นะกระเทินคุดเลย
ลูกมันนะ
เออ
ชีโต
น่าน
เป็นคักแล้วบน
เห็นคักเลย
แต่ว่า
เอาบ่ได้
นี่ไม่รู้ทางไป
ปะทุ
มันโค้งไว้วะ
บ่ไปได้โค้งเห็นแล้วเห็น
มามันก็ไม่ได้โค้งที่
โค้งนี่
เออเอา
แวะในหนึ่งนะ
นี่
เออเบิ่งเบิ่ง
นี่ขุดขุดเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุด เบิ่งเบิ่งขุดเอา รอลุ้นเหมือนกันเนาะลูกม้านี่ นี่ เข่าลูกม้าเนาะจับออกมาแล้วนี่บักเลิก เพื่อสิได้มัน โอ้ตัวหนึ่งแล้ว ลูกอีดำเนาะ
อีเอื่อยมัน
อืม อืม ออกมาแล้วตัวหนึ่งท่านผู้ชม ฮ่าเพื่อสิได้มัน มันอยู่บักเลิก มันน้องชายเพิ่นเข้าไปเอานี่ นี่ออกมาเลยนี่ นี่อ๋อตัวสามโตบาทนี่ นี่
ยังเหลือสองตัว
นี่ ก่อนก่อนน้อง นี่
โบฮอดพุ่น
หางยาว
โอ
หายใจหายใจจิบยังออกพุ่น
้ โอ้อันนี้นะ
อะไรอยู่กัน
อืม นี่สองเอา
หางกุดสองบ่ หางกุดหนึ่ง
ฮะ ไม่อยากแล้วเป็นมึงเถอะ
หมอหมอมีหางกุดเออหางกุดหนึ่ง
นี่หางกุดหนึ่ง
โอ้มีหางกุดหนึ่งได้ในแม่เนาะ
ไหนหนึ่ง
เออได้ในแม่เว้ย นี่ท่านผู้ชมหางกุดหนึ่งได้ในแม่นี่นี่นี่หางกุดนี่นี่ได้ในแม่นี่หางกุดหางกุดหนึ่งเนาะ โอ้ได้ในแม่เว้ย มาหางกุดนี่หู้เด้ ท่านผู้ชมเว้ยเป็นมาแต่เกิดนี่นี่ตัวนี้หางเงามีหางเงา นี่เป็นหางกุดหนึ่ง นี่เป็น
ถ่ายแล้วถ่ายเด้อ
เออนี่กำลังเข่าเอานี่ อ๋อ เหนื่อยจะได้มัน นี่ มีออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ดึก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 
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอาออกมาออกมาลูกมาเออ นี่ นี่เออ โอ้เบิดบาน โอ้
โอ้โหลูกเวลาให้ตาย
หกโตบ่ธรรมดาเด้เบิดว่าน้อง
ดักแล้ว
คือสิเบิดแล้ว
อ่ะยังบึงยังบึงแอปไทยทำอีก
หมดแล้ว
เนาะเอายังเบิ่งเพื่อความละเอียดเนาะเอาคำเห็นแล้วก็ยาเออผัด กันเห็นออกมาให้เบิด อืม
อืมหางสันตัวเดียว
อืม เบิดแล้วเนาะ
มาเริ่มมาเริ่ม
เออเบิดแล้วเอาหอมา
ดำหมดหมอกตัวเดียว
อะไรเฮ็ดคมเลย
อืม อ๋อธรรมดา เดี๋ยวจะเอาลูกน้องมาได้ท่านผู้ชม
ไปเอาไม้ไป ปลาไม้เพิ่มอีกเอาดินเพิ่มอีก
อืม เอาสำนี้เลยท่านผู้ชมเอ้ย
เที่ยวดินแล้วเคลียร์เขาเคลียร์เขาคือ
ก็ขอปิดคลิป ปิดคลิปไว้เพียงสำนี้เนาะ ลูกมันก็ได้แล้วได้เห็นแล้วเดี๋ยวครบมันทุกโตแล้วนี่
ใช่แล้วกด มาสิ
อืม นู่น
งามตัวเดียวบ่นะ
อืม นี่ทางกุดตัวนี้ โอ้ได้ได้แม่ไว้
คำพูด
เออคำคูณคำคูณ
ทองคำแล้วตัวนี้
คัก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 เอาสำนี้ละ